เหลือเชื่อมาก พุงลดน้ำหนักลงได้ด้วยกาแฟและมะนาว สวัสดีค่ะทุกคน มีใครชอบดื่มกาแฟตอนเช้าๆบ้างคะ รู้ไหม เพียงแค่เราดื่มกาแฟแล้วก็บีบมะนาวลงไป ก็จะเกิดสิ่งที่ดีมากๆในร่างกายของเรา เพราะว่าในกาแฟดำจะมีคุณสมบัติที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพระบบเมตาบอลิซึมทำให้สามารถเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงานได้ดีกว่าปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย ก็จะยิ่งลดไขมันได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนมะนาวจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้เป็นปกติ ใครมีปัญหาท้องผูกริดสีดวงขับถ่ายไม่เป็นเวลา เมื่อเราดื่มเป็นประจำก็สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ แถมในน้ำมะนาวยังมีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันไข้หวัด บรรเทาอาการเจ็บคอได้เป็นอย่างดี เพียงแค่เราบีบมะนาว1ซีกลงไปในกาแฟ ซึ่งแนะนำว่าต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นนะคะ ห้ามใส่ครีมเทียม นม หรือว่าน้ำตาลเด็ดขาดเราดื่มกาแฟผสมน้ำมะนาวเป็นประจำทุกเช้า
แค่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าช่วยทำให้ระบบเผาผลาญ ระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ แถมน้ำหนักแล้วก็พุงที่เคยมีค่อยๆลดลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ